รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสัปดาห์นี้มีประเด็นข่าวมากมายหลายข่าวนะครับโดยเฉพาะยิ่งถึงเรื่องของ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับและก็ข่าวสถานการณ์ของโควิดนะครับซึ่งยังพุ่งตัวเลขอย่างสูงสุดอยู่และก็ข่าวเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของสิบรัฐมนตรีนะครับ มาติดตามข่าวแรกกันก่อนนะครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้า พระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงติดตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับอย่างใกล้ชิดและให้ความสำคัญการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่จำเป็นที่ต้องดำเนินการให้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพื่อทราบผลและจำนวนผู้ติดเชื้อพระองค์ท่านก็ได้ทรงพระราชทานรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษนะครับอย่างต้นแบบให้กระทรวงสาธารณสุข ใช้งานคู่กับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานค้นหาเชิงรุกแบบเบ็ดเสร็จนะครับใน พื้นที่ทราบผลอย่างรวดเร็วได้ทรงมีการนำรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษหนึ่งคันและรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานอีกสามคันครับพร้อมนักเทคนิคการแพทย์จิตอาสาลงทำงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพื่อเสริมกำลังในการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกเก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ผลการตรวจในพื้นที่ทราบผลภายในเวลาสามชั่วโมงโดยไม่ต้องส่งให้ตรวจ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์หรือห้องปฏิบัติการที่โรงพยาบาลและมีความปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์นะครับผลวิเคราะห์รถด่วนพิเศษนั้น ใช้พื้นที่ใช้สอยเพียง สิบหกจุดแปด ตารางเมตรและมีห้องปฏิบัติการสามห้องหลักได้แก่ห้องสกัดสารพันธุกรรมห้องเตรียมน้ำยาวิเคราะห์และห้องวิเคราะห์ผลด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ นะครับก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยพระสกนิกรชาวไทยอย่างมากทีเดียวนะครับ มาติดตามตัวเลขล่าสุดนะครับซึ่งเราอัดเทปกันในช่วงเย็นวันพฤหัสบดีนะครับผู้ติดเชื้อในประเทศไทยจากตัวเลขเมื่อเย็นวันพฤหัสบดีนะครับในประเทศไทยนั้นก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายแล้วนะครับอันนี้ตัวเลขขอย้ำอีกครั้งหนึ่งวันพฤหัสบดีนะครับผู้ที่ติดเชื้อสูงสุดแน่นอนครับหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้า ล้านกว่ารายอินเดีย หนึ่ง สิบล้านกว่ารายนะครับบราซิลเกือบเกือบจะเก้าล้านรายรัสเซียสามล้านเจ็ดแสนกว่ารายนะครับก็เกือบจะสี่ล้านกว่ารายนะครับอังกฤษนั้นหนักที่สุดเลยนะครับระลอกสามแล้ว ติดผู้ติดเชื้อเกือบจะสามล้านแปดแสนกว่ารายนะครับและประเทศอินโดนีเซียนั้นในอาเซียนนั้นติดมากที่สุดทะลุหนึ่งล้านกว่ารายนะครับและก็ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับก็มีผู้เสียชีวิตภายในบ้านท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเสียใจมากนะครับและไม่สำคัญเท่ากับว่า ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยก็วิกฤตพอสมควรนะครับ สาเหตุสำคัญนั้นเนี่ยนะครับก็ เราก็มีในเรื่องของสยามไบโอไซเอนซ์กับแอสตราเซเนกานะครับนี่จะเข้ามาอย่างไรก็ตามนะครับก็ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เตือนพี่น้องประชาชนว่าไม่ประมาทการ์ดอย่าตกต้องล้างมือตลอดเวลาและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การประชุมของสบคหรือศูนย์สถานการณ์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ก็จะจะประชุมกันในมีการประชุมกันในวันศุกร์นี้นะครับผลการประชุมเนี่ยนะครับก็ มีผลกันออกมาแล้วว่าจะให้มีการปิดสถาน ภัตตาคารร้านอาหารอะไรต่ออะไรต่างๆนั้นเนี่ยในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะมีการ ฉีดวัคซีนคนไทยสามระยะนะครับ กับในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขระยะที่หนึ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะให้ฉีดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีนะครับจะฉีดให้กับบรรดาบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขด้านภาคด้านหน้าภาครัฐและภาคเอกชนประชาชนกลุ่มเสี่ยงและบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วยก็อีกครั้งหนึ่งนะครับวันวาเลนไทน์พอดีนะครับระยะที่สองช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมปลายปีนี้นะครับขยายกลุ่มเป้าหมายจากระยะที่หนึ่งครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับระยะที่สามนั้นก็จะเป็นช่วงต้นเดือนมกราคมถึงปีหน้าทีเดียวนะครับให้วัคซีนเพียงพอกับประชาชนทั่วทั้งประเทศเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชากรและฟื้นฟูประเทศทั้งประเทศ กลุ่มเป้าหมายสำคัญเพื่อที่จะให้ครอบคลุมถึงความต้องการวัคซีนจัดทำแผนปฏิบัติการและชี้แจงอบรมบุคลากรทั้งภาครัฐเอกชนและอาสาสมัครนะครับและมีการชี้แจงสื่อสารแนะนำประชาชนรวมทั้งผู้นำชุมชนทั้งหลายเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงศึกษาธิการก็มีการประชุมกันรัฐมนตรีนะครับคุณณัฐพลทีพสุวรรณออกประกาศเปิดการเรียนการสอนสถานศึกษาในสังกัดในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับให้ดำเนินการตามแนวพื้นที่ สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง ให้สถานศึกษาทุกแห่งทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบเปิดการเรียนการสอนตามปกติตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สอง ให้ปิดการเรียนการสอนในจังหวัดสมุทรสาครนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามที่ศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำหนดไว้โดยให้มีการสื่อสารแบบทางไกลด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อ เรียนออนไลน์นะครับหากไม่สามารถเรียนได้ก็ให้โรงเรียนมอบหมายงานตามความเหมาะสมโดยไม่ต้องเข้าเรียนโดยเฉพาะยิ่งที่มหาชัยนะครับส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ที่จังหวัดนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมและจังหวัดปทุมธานีให้โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนได้แต่ต้องปฏิบัติตามแนวป้องกัน โรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยให้แต่ละครั้งมีนักเรียนได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนหากไม่พอให้จัดการเรียนการสอนสลับวันกันครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับอย่างไรก็ตามขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นเสียงตกร่องนะครับว่าไม่ประมาทการ์ดไม่ตกต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับส่วนสถานบันเทิงสถาน นวดแผนโบราณและก็ ร้านอาหารนั้นก็น่าจะปิดในการให้บริการได้ตั้งแต่จากสามทุ่มไปเป็นเวลาห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็ คงจะต้องเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหารนะครับก็ต้องล้างมือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดเนี่ยนะครับ มาติดตามสถานการณ์ทางด้านการบ้านการเมืองกันบ้างนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับฝ่ายค้านก็ยื่นญัตติต่อประธานรัฐสภาก็คือท่านชวนหลีกภัยนะครับไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับอีกเก้ารัฐมนตรีนะครับก็ประกอบไปด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณณัฐพงษ์ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและ ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็หนีไม่พ้นนะครับทั้งสามปอปลาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาส่วนผู้ที่โดนใหม่ และคนเก่าก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็หนีไม่พ้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีนะครับฝ่ายค้านก็ต้องอภิปราย การบริหารการจัดการที่ล้มเหลวในเรื่องบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอย่างไรก็ตาม <coughs> การอภิปรายในทุกครั้งก็จะชี้ถึงจุดบกพร่องจุดอ่อนจุดด้อยแต่ถ้ายัง มีการอภิปรายที่ ล่วงเกินถึงสถาบันเบื้องสูงนั้นก็มีการ บอกตกลงกันนะครับว่าจะไม่ให้บริหาร มีการมินเมต่อสถาบันเบื้องสูงรู้สึกว่าฝ่ายค้านก็ยังไม่ยอมนะครับอย่างไรก็ตามก็ยังมีการตกลงกันว่าจะไม่น่าจะไป ล่วงเกินต่อสถาบันเบื้องสูงก็คงจะต้องติดตามกันนะครับว่าจะมินเมหรือไม่อย่างไรก็จะอภิปรายกันวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้า เดือน กุมภาพันธ์นะครับและก็ลงญัตติในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ายังขออภัยครับที่จะต้องใช้คำนี้ถ้ายังอภิปรายกันในเรื่องของคำหยาบคำคายและหมิ่นเหม่ต่อสถาบันเบื้องสูงก็ต้องมีการประท้วงประท้วงกันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมนั้นเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะเอื้อมละอากันเนี่ยนะครับ มาดูกันในเรื่องของภาษีภาษีกันบ้างนะครับท่านอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับที่ประชุมขยายกำหนดเวลายื่นแสดงรายการและชำระภาษีเงินได้บุคคลสำหรับแบบแสดงภาษีพงดเก้าสิบและพงดเก้าสิบเอ็ดของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่จะยื่นผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจากเดิมที่ต้องยื่นภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลื่อนออกไปเป็นภายในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับและก็จะต้อง มี การแบบแสดงรายการนำส่งชำระภาษีเงินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ต้องยื่นนำส่งหรือชำระในเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วแต่กรณีนะครับในกรณีนี้เลื่อนออกไปเป็นวันสุดท้ายของเดือนนั้นๆเฉพาะการยื่นแสดงแบบรายการนำส่งและชำระภาษีอินเทอร์เน็ตนะครับและในขณะเดียวกันคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลแถลงผลการประชุมครม.ถึงมาตรการเราชนะนะครับว่าขอย้ำให้ประชาชนเข้าใจอีกครั้งว่าครม.มีมติเห็นชอบค่าใช้จ่ายที่จะผ่านการลงทะเบียนเราชนะครอบคลุมถึงบริการขนส่งสาธารณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าในเขตเมืองรถไฟเรือรวมถึงแล้วการขนส่งสาธารณะทุกประเภทยกเว้นการขนส่งสาธารณะทางอากาศหรือทางเครื่องบินนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดนั้นได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังไปศึกษาและทำเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ออกมาเพื่อหารือนะครับแนวทางเงื่อนไขต่างๆได้แล้วจะนำมาชี้แจงให้ประชาชนทราบต่อไปครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับมาติดตามกันในภาคสองครับพักสักครู่ครับ ในช่วงที่สองนะครับมาติดตามคณะรัฐมนตรีไฟเขียวลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับยอมสูญเงิน สี่จุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะครับลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ท่านโฆษกรัฐบาลเปิดเผยครม.มีมติเห็นชอบขยายการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมต้องเดิมต้องยื่นนะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็ขยายไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับลดภาษีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาระที่เจ้าของที่ดินและที่อยู่อาศัยต้องเสียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับที่ดินเพื่อการเกษตรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยที่ดินเพื่อการพาณิชย์ที่ดินว่างเปล่าส่งผลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่จุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทโดยครม.ให้สำนักงบประมาณจัดเงินชดเชยให้อปท.ตามความเหมาะสมต่อไปและครม.ยังเห็นชอบให้ลดธรรมเนียมจดทะเบียนการโอนทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อีก สองเปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมการจดจำนองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทมีผลบังคับประกาศในราชกิจจานุเบกษาถึงสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้ทีเดียวเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวครับ ในขณะเดียวกันสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบนะครับสภาก็ทำให้พี่น้องประชาชนเฮกันทีเดียวนะครับ โดยมีท่าน <coughs> สุประชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานนะครับบอกว่ามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับพศจุดจุดจุดที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กล่าวนะครับบอกว่าตามที่ประชุมสภา พิจารณารับร่างพรบยาเสพติดให้โทษซึ่งบัดนี้พิจารณาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับสรุปได้ว่ากรรมาธิการได้รับร่างยาเสพติดให้โทษก็คือให้พิจารณาหนึ่งร่างพรบฉบับนี้มีความมุ่งหมายเพื่อยกเลิก พืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษอีกต่อไปประชาชนผู้บริโภคพืชกระท่อมจะบริโภคได้โดยไม่มีความผิดและไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับเว้นแต่จะนำไปผสมยาสารเสพติดอื่นๆจะทำให้ผู้บริโภคจะมีความสุขที่ดีในการยอมรับได้สองร่างพรบฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ภายใน เก้าสิบ วันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับและก็ยังมีการแก้ไขเหมาะสมจากเดิมกำหนดไว้ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยนะครับและรู้สึกว่ากัญชงก็จะมีการพิจารณาเช่นเดียวกันครับก็พี่น้องประชาชนก็ได้เฮกันทีเดียวเนี่ยนะครับ มาดูในเรื่องสำนักงานสถิติแห่งชาติบอกว่าสำรวจความพึงพอใจของรัฐบาลนะครับว่ามีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็รู้สึกว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆใน ระดับประเทศเนี่ยได้ดีถึงมากถึงร้อยละ สี่สิบห้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อการดำเนินงานของรัฐบาลในระดับมากถึงมากที่สุดที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสอง โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติส่งเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์สมาชิกในครัวเรือนอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วทั้งประเทศจำนวน สี่หมื่นหกพันหกร้อย คนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ และก็ตามมติของคณะรัฐมนตรีให้สำนักงานสถิติแห่งชาติก็สำรวจนะครับ ความต้องการของประชาชนมากที่สุดของขวัญที่ต้องการจากรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้ ห้า อันดับแรกนะครับ ก็คือ หนึ่ง ควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าไฟฟ้าน้ำประปา มีต้องการของขวัญร้อยละเกือบเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ เพิ่มมาตรการสวัสดิการต่างๆ โครงการคนละครึ่งเบี้ยยังชีพคนชราร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาด้านการเกษตรจัดหาตลาดรองรับผลการผลิต แก้ปัญหาราคาพืชตกต่ำ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัญหาว่างงาน สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชดเชยรายได้สูญเสียกับการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และความเดือดร้อนที่ประชาชนได้รับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า อันดับแรกก็คือค่าครองชีพสูงนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายในการเดินทางร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปัญหาจากการทำการเกษตรต้นทุนสูงผลผลิตราคาตกต่ำ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงินทุนในการประกอบอาชีพ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายรายได้ ลดลง สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนี้สินในระบบและนอกระบบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการสำรวจจากสำนักสำนักงานสถิติแห่งชาติและสวนดุสิตโพลทำการสำรวจนะครับ บอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยอะไรที่ทำให้ประชาชนมีความสุขที่สุด บอกว่าสำรวจนะครับ กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน สำรวจวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ บอกว่าสิ่งที่คนมีความสุขมากที่สุดก็คือว่าได้มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่อยากทำร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาทำกับข้าวกินเอง ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องเร่งรีบ ร้อยละ ห้าสิบหกจุด สิบหนึ่งศูนย์ ได้ออกกำลังกายหันมาดูแลสุขภาพตนเอง ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์พัฒนาทักษะตนเองนะครับ แล้วก็บอกว่า ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า นั้นประชาชนก็ยังมีความสุขสุขใจอยู่บ้าง โดยเฉพาะในด้านเวลาทั้งการให้เวลากับตนเองให้กับครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเรียกว่าดูศูนย์สิบโพเผยพบว่าประชาชนนั้นมีความสุขในยุคโควิดก็คือ work from home นั้นมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ในขณะเดียวกัน ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เปิดเผยว่า มีหัวข้อสนทนากันนะครับ มุมมองของผู้บริหาร ส สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บอก การเยียวยาได้รับผลโควิดบอกผู้บริหารสอทพบว่ามีความเชื่อมั่นต่อมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่มองว่ารัฐบาลสามารถกำกับและควบคุมดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดีนะครับในช่วง สองถึงสี่ เดือนมายังมีความกังวลเกี่ยวกับการปฏิบัติการมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ไหมการขนส่งสินค้าข้ามจังหวัดการเดินทางของพนักงานลูกจ้างการใช้แรงงานต่างด้าวนะครับก็สำรวจจากจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบท่านนะครับครอบคลุมผู้บริหาร สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรม เจ็ดสิบสี่ สภาอุตสาหกรรม จังหวัดพบว่า ผู้บริหารสอทส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นต่อมาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า ของภาครัฐอยู่ในระดับที่มากนะครับเกือบเกือบจะร้อยละ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือบอกว่ามาตรการทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยถือว่ามีความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติงานของรัฐบาลทีเดียวครับอย่างไรก็ตามครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นส่งผลกระทบนะครับต่อในเรื่องของการท่องเที่ยวสูงมากทีเดียวนะครับ โดยประเมินว่าอาจทำให้แรงงานในภาคการท่องเที่ยวตกงานมากกว่าถึงสองล้านคนและคาดว่าจะมีรวมกันทั้งสิ้นประมาณสี่ล้านคนทีเดียวครับเป็นเพียงตัวเลขประมาณการเท่านั้นนะครับซึ่งจำนวนแรงงานเชื่อว่าอาจจะมีมากกว่านี้จึงต้องการเสนอให้ภาครัฐนั้นเนี่ยจัดตั้งธนาคารแรงงานขึ้นเพื่อเก็บข้อมูลจริงของแรงงานทั้งหมดในภาคการท่องเที่ยวเพื่อให้สามารถบอกได้ชัดเจนว่าขณะนี้แรงงานทั้งหมดจำนวนเท่าใด แบ่งเป็นมันมีงานทำอยู่เท่าไหร่ตกงาน มากน้อยขนาดไหนนะครับเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่และเรื่องนี้ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งธนาคารแรงงานขึ้นมาเนี่ยนะครับและมีการหารือกันในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับจะมีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพิ่มเติมนะครับและก็บอกว่าทางธนาคารอันนี้จะ สนทนาหาความร่วมมือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับเพื่อหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนบวกกับการช่วยจ่ายเงินเดือนให้พนักงานคนละครึ่งหรือโคเพระหว่างรัฐกับเอกชนไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าจะมีแรงงานตกงานประมาณถึงสี่ล้านคนหรืออาจจะมากขึ้นกว่านั้นนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา และเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็หนีไม่พ้นศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยครับ กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ สิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเอ็ดวงเล็บหกประกอบมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสี่และมาตราเก้าสิบหกวงเล็บสองหรือไม่โดยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นสมาชิกภาพสสของนายเทพไทยเสนพงศ์นับสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเอ็ดวงเล็บหกมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสี่และมาตราเก้าสิบหกวงเล็บสองน่าเชื่อว่าจะสิ้นสุดการเป็นสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง สิบปีทีเดียวครับก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อครับข่าวสุดท้ายนะครับประเทศจีนกลายเป็นจุดหมายการลงทุนใหม่ของต่างชาติอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้าสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการประชุมของสหประชาชาติว่าโดยการค้าและการพัฒนาหรืออังตัดเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับประเทศจีนกลายเป็นจุดหมายการการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลดังกล่าวอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจีนจะสามารถครองอันดับหนึ่งสำหรับการลงทุนครั้งใหม่โดยต่างประเทศแต่สหรัฐยังคงเป็นแชมป์ในการลงทุนจากต่างประเทศในภาพรวมทั้งใหม่และเก่าอย่างไรก็ตามนะครับศูนย์วิจัยทางเศรษฐศาสตร์และธุรกิจของประเทศอังกฤษนะครับมีการคาดการณ์ว่าจีนจะแซงสหรัฐได้ในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับโดยจีนมีเงินไหลเข้าประเทศถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐขณะที่สหรัฐมีเงินเข้าเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าวันนี้ประเทศจีนนั้นแข็งแกร่งมากทีเดียวนะครับเอาละครับมาติดตามข่าวคราวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับถึงเรื่องของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม ที่ทำเรื่องรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะครับบริษัท ทางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดหรือ บี อี เอ็ม ก็พยายามแบ่งปันน้ำใจสู่สังคม และก็สานต่อโครงการ Healthy Journey with บี อี เอ็ม แทนความห่วงใยและขอบคุณจากหัวใจนะครับโดยมอบเงินทุนสมทบช่วยเหลือมูลนิธิ มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นมูลนิธินะครับจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามสิบเก้า บาทเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการศึกษาของเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อน และโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยคุณอัชวินจีรองกรรมการผู้จัดการเป็นผู้แทนมอบเงินช่วยเหลือพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนและครูโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราโดยมีคุณทัศนีรัตนะผู้อำนวยการสำนักงานมูลนิธิให้การต้อนรับนะครับซึ่ง เอ็ม อาร์ ที นั้นรถไฟฟ้าใต้ดินแบ่งปันน้ำใจสู่สังคมครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับและขอขอบพระคุณบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีปทุมพันท้ายนรสิงห์แอร์เอเชียใครๆก็บินได้มหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วก็ไทยเบฟครับแล้วก็อีกหลายโอมัสเช่นเดียวกันวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ